สวัสดีครับ ได้รับ รีโมทนะครับจากคุณลูกค้านะครับ เขาให้เอามาเช็คนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะลงมือเช็คนะครับ คือ อาการก็คือ ใส่ถ่านไปแล้วนะครับ ก็ รีโมท ขึ้น หน้าปัดมานะครับ ติดนะครับ ก็จะมีไฟสว่าง ขึ้นที่หน้าจอนะครับ แต่เราไม่สามารถกด กดเปิดได้นะครับ อาการก็คือ กดเปิดแอร์ไม่ได้นะครับ เปิดเปิดไม่ติดนะครับ แต่มี ดิสเพลย์ขึ้นหน้าจอนะครับ กดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีแวบๆขึ้นมาที่ปุ่มแฟนนะครับ แต่ก็เปิดเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดครับ อาการเหมือน แบตไม่พอหรือ อะไรนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะ ลงมือ แกะฝาแล้วล้างก่อนนะครับ แกะฝาออกมานะครับ ล้างนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่านเป็นถ่านใหม่เลยนะครับ ก็ อาการใกล้เคียงที่เคยเจอนะครับ คือ ไฟหมดนะครับ ถ่านอ่อนนะครับ ถ่านไฟ ไฟ ใกล้จะหมดนะครับ แต่ขึ้นเนี่ยครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ ถ่านใหม่เลยนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิดจาก ไฟถ่านหมดนะครับ ถ่านอ่อนนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็ ตอนนี้จะทำการถอด ถอดฝากันนะครับ ตัวนี้เป็น แอร์ พี ก็ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่นะครับ ก็ใช้ ถ่านนะครับ คุณภาพต่ำนะครับ เวลา ถ่านหมดนะครับ ก็จะมี เป็น เป็นน้ำใสๆเยิ้มออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะมากัด พวก เป็น หัวถ่านนะครับ เป็นสปริงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี คราบดำๆนะครับ กัดมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองถอดออกมานะครับ ทำการล้างนะครับ นะครับ ก็จะมี เป็นสกรูยึดอยู่นี่นะครับ สี่ตัวครับ ตอนนี้ก็จะมาล้างแผงวงจรก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะครับ แผงวงจรจะถูก น้ำยาที่เป็น ที่เยิ้มออกมาจากถ่านนะครับกัด แล้วจะทำให้ มันลัดวงจรกันนะครับ ก็อันดับแรกก็จะทำการล้างก่อนนะครับ แล้วประกอบแล้วก็ ลองประกอบดูก่อนนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ถ่านนะครับ ถ่านเยิ้มนะครับออกมา ทำให้แผงวงจรมันรัดนะครับ ก็อันดับแรกก็จะล้างก่อนนะครับ นี่ครับสังเกตคราบนะครับ มันจะมากัด วงจรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ ปุ่มบางปุ่มมันรัดอยู่นะครับ เชื่อมแบบ กดค้างไว้นะครับแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะกด ปุ่มอื่นๆได้นะครับ นี่ฮะ จะเป็นคราบ แบบนี้นะครับ ก็จะทำการล้างก่อนนะครับ ก็ใช้ทินเนอร์ธรรมดานะครับล้าง ก็ตอนนี้มันมี คราบนะครับ จะหาอะไรขูดๆนะครับ ล้างคราบพวกนี้ให้หมดนะครับ ถ้าคราบพวกนี้ไม่หมดนะครับ ก็จะทำให้มันเชื่อม ล้างไปแล้วก็จะมา ลัดวงจรอีกนะครับ เหมือนเรากดปุ่มค้างไว้นะครับ เรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งค้างไว้แล้วก็เราจะไม่สามารถกดปุ่มอื่นได้นะครับ ควรล้างให้สะอาดเต็มที่เลยนะครับ สุดๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้กระดาษนี่นะฮะ กระดาษเป็นกระดาษ ทิชชู่ธรรมดานี่นะครับ ครับ ตอนนี้ ใสดีนะฮะ วงจรใสแล้ว ล้างด้านนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ หลายวงจรก็ สะอาดแล้วนะครับ ใสแล้วนะครับ ก็ในการ ดูก็ให้ดูตรงจุดนี้ด้วยนะครับ บางที ตัวนี้ เป็นบ่อยนะครับ แตกหลุดหลวมนะครับ ตอนนี้จะผมจะ ทดลองประกอบนะครับ อีกอีกจุดนึงครับที่ให้สังเกตก็คือ ตรงปุ่มกดนะครับ แถวนี้จะต้องสะอาดนะครับไม่มี คราบเยิ้มของ ถ่านนะครับ ต้อง เช็ดให้แห้งนะครับ ตรงนี้ห้ามใช้ทินเนอร์ล้าง โดยเด็ดขาดนะครับ ตรงหน้าปุ่มกดนะครับหน้า contact ปุ่มกดนะครับ เพราะว่า ตรงหน้าสัมผัสเนี่ยครับ จะเป็น เหมือนลักษณะเป็นตัวนำนะครับ เวลากดสัมผัสกับ นี่ครับ ลายทองแดงเนี่ยครับ จะเหมือนสวิตช์นะครับ เมื่อเราใช้ทินเนอร์ล้างไปนะครับความเป็นสื่อนะครับของเขาก็จะหมดไปนะครับ จะไม่นำนะครับ จะไม่นำ กระแสไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ห้ามใช้ทินเนอร์นะครับ ก็สามารถใช้ เป็นกระดาษเช็ดเบาๆได้นะครับ ตอนนี้ผมจะประกอบ ประกอบ แผง รีโมทเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับ ว่าใช้ไม่ได้นะได้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสปริงต้องเข้าให้เขาล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังจะไม่ใส่ สกรูนะครับ ทดลองก่อนนะครับ ตอนนี้ติดแล้วครับ ใช้งานได้แล้วครับ นะฮะ สาเหตุก็คือ ตรง ลายวงจรนะครับตรงปุ่มกดนะครับ ของ รีโมทนะครับ มันเชื่อมหมายถึงมันรั่วหากันนะครับ ทำให้เรา กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งไม่ทำงานครับเพราะว่าเขา เหมือนเราเหมือนกดปุ่มค้างไว้ครับ คือ มันรั่วหากันนะครับ ตรง ตรง ปุ่มกดนะครับตรงลายวงจรนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำงานได้ปกตินะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีคราบเป็น ถ่านนะครับ กัดนะครับ นะ ถ่านกัดนะครับ ตรงนี้จะถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ใช้ สเปรย์นะครับ ฉีด กันสนิมไว้นะครับ เพราะว่า ใช้ไปไม่นานตรงนี้จะขาดนะครับ เพราะว่าถูก ถ่านกัดนะครับ นี่ครับถ่านเยอะมากัดนะครับ จะยืดอายุการใช้งานก็ ใช้ เป็นสเปรย์นะครับ ฉีดกันไว้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วฮะ ใส่ ถ่านไปนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีนาฬิกาขึ้นนะครับ เปิด ได้แล้วฮะ แบบนี้นะครับ ปิดเปิดปิดได้แล้วครับ นี่ฮะ ก็ ตัวนี้ ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ ทำเองได้นะครับ บางคนอาจจะต้องไปซื้อรีโมทใหม่นะครับ ซึ่งก็ แพงอยู่นะครับ เพราะว่ารีโมทแอร์เนี่ยจะเป็น รีโมทที่มีหน้าจอนะครับ ก็ ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ ไม่เหมือนรีโมท ทีวีรีโมท จานดาวเทียมนะครับ รีโมทแอร์จะแพงกว่ารีโมท ทั่วไปนะครับ ก็ จริงแล้วสาเหตุก็มีนิดเดียวครับ ก็คือ ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ครับ ใช้งานไปลืมดูถ่านนะครับ ลืมดูถ่าน ว่า มันเผลอนะครับ บางทีก็ถ่านเยิ้มออกมานะครับ มากัดมา ทำให้วงจรมันรั่วถึงกันนะครับ ก็เวลาซื้อถ่านรีโมทนะครับ ควรซื้อถ่านที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ เวลาถ่านหมดไฟหมด ไม่มีนะก็ถ้าคุณภาพดีจะไม่มีน้ำยาเยิ้มออกมานะครับ ก็วันนี้ก็ ผมได้นำนำมาเสนอวิธีการ ตรวจเช็คนะครับ รีโมทนะครับ รีโมทแอร์ครับ ตัวนี้เป็นรีโมทแอร์กี นะครับ ก็รีโมทแอร์ยี่ห้ออื่นก็ วิธีการก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ใช้วิธีการ อันดับแรกก็ต้องมาล้างก่อนนะครับ ล้างวงจรก่อน แล้วก็ มาทดลองอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะใช้สเปรย์นะครับ ฉีด ฉีดตรงนี้นะครับ กันสนิมไว้นะครับ เพราะว่า โดน ถ่านนะครับ เยิ้มมากัดนะครับ ก็จะฉีดกันสนิมไว้นะครับ ก็สำหรับวิธีการ สำหรับคลิปนะครับ วิธีการเช็ครีโมทนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ ผมเองก็จะมี ถ้ามีเทคนิคดีๆนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ ก็จะ นำเสนอนะครับ นี่ครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ